สวัสดีครับ BAN GU ENG ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ character design ของเรื่อง My Hero Academia นะว่าทำไมถึงต้องหน้าตาแบบนี้ถึงต้องสีนี้ถึงต้องแสดงแบบนั้นอะไรเงี้ยใช้เส้นแบบนั้นใช้สีแบบนั้นแต่งตัวแบบนั้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมีคำตอบโอเค มาดูก่อนว่า character ของเรื่องนี้มันมีตัวอะไรบ้าง เอาพวกทีมพระเอกก่อนก็ได้ ทีมพระเอกเนี่ยตัวละครหลักก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนี้นะเป็นฝั่งตัวดีใช่ไหมโอเคในห้องเขามีเยอะกว่านี้แต่ว่าตัวละครหลักๆอ่ะจะเป็นแปดตัวนี้ทำไมถึงเอาภาพซีซั่นหนึ่งมาในขณะที่ตอนนี้เป็นซีซั่นหกแล้วก็คือต้องเอามาดูก่อนว่าจุดเริ่มต้นของการออกแบบเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเราเอาซีซั่นหกมาเลยเนี่ยมันตัวละครมันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเนอะมันอาจจะมีแง่มุมเรื่องราวเพิ่มขึ้นเขาเลยเติมนั้นตรงนี้มาเพื่อสื่อสารต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูการดีไซน์แรกก่อนอ่ะอันนี้คือซีซั่นหนึ่งนะอ่าเป็นพวกฝั่งตัวดีใช่ไหมมาพูดถึงเรื่องแรกก่อนนะก็คือเรื่องเลขาคณิตนะทรงเลขาคณิตเนี่ยอ่ะมีวงกลมใช่ไหมแล้วก็มีมีสามเหลี่ยมสุดท้ายก็คือสี่เหลี่ยม มีสามสิ่งนี้ที่เป็นทรงเลขาคณิตขั้นพื้นฐานนะแต่ละรูปทรงเนี่ยสื่อถึงอะไรนะทุกอย่างเนี่ยมันมีความหมายของมันมาดูที่อย่างแรกก่อนก็คือวงกลมตอนนี้ให้ทุกคนตอบในใจก่อนว่าวงกลมเนี่ยเรารู้สึกอะไรกับมันนะอ่ะตอบแล้วนะ <laughs> คิดซะว่ามึงตอบแล้วแล้วกันความหมายของมันเนี่ยคือน่ารักเป็นมิตรเคลื่อนไหวได้สะดวกนุ่มนิ่มเป็นกันเองอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่ามันสั่งสมมาจากประสบการณ์ชีวิตเราเว้ยในวัยเด็กเฮ้ยตอนเด็กๆเนี่ยเราเจออะไรเราก็เจอของเล่นที่มันกลมๆมนๆใช่ไหมหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นวัยเด็กอยู่ที่มันแบบว่าแมวตัวเล็กหมาตัวเล็กเนี่ยมันก็จะกลมๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะก็คือจะไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมมันจะเป็นอะไรที่ไม่เป็นอันตรายต่อเราใช่ไหมลูกบอลเราเตะลูกบอลเล่นสนุกสื่อถึงความสนุกสนานก็ได้ความเคลื่อนไหวก็ได้ล้อรถยนต์อะไรเงี้ยซึ่งอะไรเหล่านี้มันมักจะไม่ทำร้ายเราเราก็จะรู้สึกดีกับวงกลมมาดูสิ่งต่อมาก็คือ สามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมเนี่ยสื่อถึงอะไรอ่ะหลายๆคนแว็บแรกก็นึกถึงแบบความอันตรายใช่ไหมแหลมคมทิ่มแทงอ่าแล้วก็เจ้าเล่ห์ไม่แน่นอนเหตุผลเนี่ยเพราะว่าเรามีประสบการณ์กับสิ่งที่มันแหลมคมเช่นมีดกรรไกรอาวุธดาบพวกนั้นเนี่ยมันจะมีความแหลมคมแล้วเราก็จะรู้สึกกับสามเหลี่ยมไปโดยปริยายนะมันก็ใช้กับตัวร้ายตัวเจ้าเล่ห์เลยอย่างสุดท้ายก็คือสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมเนี่ยสื่อถึงอะไรสี่เหลี่ยมเนี่ยสื่อถึงความแน่นอนมั่นคงน่าเชื่อถือบ้านนะไม่ไม่โค่นล้มง่ายๆคอมพิวเตอร์โต๊ะอะไรเงี้ยของที่มันแบบมีขาสี่ขาไงมันมันมั่นคงแข็งแรงใช่ไหมในขณะที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะงนเงียนคาดเดาไม่ได้อย่างเงี้ยแต่สี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่นคงมันแข็งแรงมันน่าเชื่อถือหนังสือแว่นตาอะไรเงี้ยเออนะอะไรที่มันไม่ล้มเนี่ยอันนี้คือสิ่งแรกที่เป็นทฤษฎีศิลปะที่เราจะสังเกตกันนะมาเทียบเคียงตัวละครว่าตัวไหนเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะพระเอกก่อนเลยตานะวงกลมนะอ่าเห็นไหมในขณะที่บาคุโก ตาแหลมใช่ไหมอ่าเราดูพระเอกพระรองก่อนใครคือตัวที่นิสัยดีใครคือตัวที่นิสัยไม่ดีสังเกตมองแวบแรกปุ๊บเราไม่เคยดูมาก่อนนะเราก็แยกได้ว่าคนไหนคือตัวที่ดีนะพระเอกก็จะตากลมใช่ไหมมีเม็ดกลมที่ตาใช่ไหมแล้วก็โครงหน้าค่อนข้างจะกลมในขณะที่บาคุโกเนี่ยตาจะแหลมแล้วก็บางคนจะถามว่าเอ้ยแต่เส้นผมมันก็ชี้ๆเหมือนกันนะครับอ่าแต่เราลองสังเกตเส้นผมดูดีๆนะนี่ทำไมบาคุโกถึงผมแหลมทำไมเดกุถึงผมโค้งแหลมเขาคงไม่หยิบวงกลมมาเป็นทรงผม afro พระเอกอะเนาะมันมันทื่อเกินมันก็ต้องแบบว่าเฮ้ยดัดแปลงนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันดูถึงความโค้งมนวงกลมอะไรอย่างงี้นะอาจจะเห็นชัดเลยเนี่ยดูหน้าตาดิไอ้นี่ขนาดมันทำหน้าบึ้งอยู่นะขมวดคิ้วอยู่นะแต่แม่งยังดูเป็นตัวดีกว่าเยอะตาก็กลมผมก็โค้งมนหน้าเป็นกาจุดกลมๆในขณะที่บาคุโกผมแหลมหน้าแหลมตาแหลมปากก็แหลมนะแม่งแหลมให้หมดเลยนะเออมันเหมือนกับโกคูกับเบจิต้าอ่าโกคูผมก็แหลมใช่ไหมแต่แหลมแบบโค้งอย่างนี้อ่าแต่ตอนที่เขาเอาจริงอ่าโหดขึ้นเก่งขึ้นหัวแหลมในขณะที่เบจิต้าหัวแหลมตั้งแต่ต้นเลยอ่าเพราะตอนแรกเป็นมาเป็นตัวร้ายใช่ไหมอ่ามาดู character ต่อบาคุโกไม่ต้องสืบเลยสามเหลี่ยมเป็นตัวร้ายตอนแรกอ่ะนิสัยไม่ดีเลยนะอุรารากะกลมไหมกลมดิกเลยตัวนี้อุรารากะกลมทุกส่วนของร่างกายเลยอุรารากะนี่เป็น character ที่ชัดมากว่าทำไมเขาถึงเป็นนางเอกที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นมิตรสุดๆเลยอ่ะเพราะว่าคนออกแบบเนี่ยเขาจงใจสร้างให้อุรารากะเนี่ยเป็นคนที่เป็นมิตรและเข้าถึงง่ายสุดๆทรงผมเนี่ยกลมเป็นบ๊อบเลยลูกตาก็กลมหน้าก็กลมนมก็กลมไออาวุธตรงมือเขาเนี่ยก็กลมนะขาเขออะไรกลมหมดรองเท้าก็กลมเข็มขัดก็กลมหมวกกันน็อกก็กลมอันนี้คือแบบว่าเป็น character ที่ดูปุ๊บรู้เลยอ๋อคนนี้เป็นมิตรคนนี้ใจดีอ่ะแล้วอุรารากะเป็นคนแบบนั้นไหมใช่อุรารากะก็เป็นคนที่แบบ friendly happy นะเออเข้าถึงง่ายอ่ะต่อมาก็คืออีดะคุงอ่าเป็นทรงอะไรสี่เหลี่ยมใช่ไหมและอีดะคุง character เป็นยังไงน่าเชื่อถือหัวหน้าห้องอ่าเป็นที่พึ่งของทุกคนดูเป็นคนเถนตรงใช่ไหมแบบว่าอีดะพูดคำไหนก็แบบว่าจะทำคำนั้นอะไรเงี้ยไม่โกหกดูรูปพรรณสันฐานเขาเนี่ยดูเหลี่ยมๆทั้งตัวเลยหน้าก็เหลี่ยมใช่ไหมทรงผมก็เหลี่ยมใส่แว่นก็สี่เหลี่ยมลูกตาก็เหลี่ยมนะปากจมูกเนี่ยเหลี่ยมหุ่นแต่ละอย่างเขาเนี่ยอุปกรณ์เขาเนี่ยเกาะแขนเกาะขาเกาะไหล่เนี่ยเหลี่ยมหมดเลยในขณะที่อุรารากะทุกอย่างเนี่ยมีเหมือนกับมีหน้ามีเกาะเหมือนกันแต่โค้งมนนะเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่า character สองคนนี้ก็ต่างกันอุรารากะเป็นมิตรอีดะก็เป็นมิตรเหมือนกันแต่เป็นมิตรแบบน่าเชื่อถือแต่ทั้งคู่เป็นตัวดีได้เหมือนกันนะโอเคแล้วก็มันจะมีท่าประจำเขาอีดะใช่ไหมเนี่ยเขาจะทำอะไรอย่างงี้ ยิ่งแบบว่าสื่อสาร character ความเถนตรงของเขามือก็จะแบบเหลี่ยมๆเดินเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยเออนะถึงบอกว่าเรื่องเนี้ยชัดมากในการออกแบบว่าใครเป็นตัวดีตัวร้ายอะไรยังไงอะไรเงี้ยเอามาดูพวกตัวเหล่าตัวเอกที่เป็นตัวละครสมทบบ้างคิริชิมะเนี่ยอ่ะเราก็เห็นว่าเขาโหแหลมใช่ไหมเอ้ยอย่างนี้แปลว่าร้ายหรือเปล่าอ่ะแต่ว่ามันผสมได้อ่าการทำฟอร์มเนี่ยก็คือวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมถ้าสามเหลี่ยมล้วนๆก็คือแบบเฮ้ยคนนี้นิสัยไม่ดีวงกลมล้วนๆเฮ้ยคนนี้น่ารักเป็นมิตรสี่เหลี่ยมล้วนๆเฮ้ยคนนี้น่าเชื่อถือแต่ถ้าเราเริ่มผสมสามเหลี่ยมผสมกับวงกลมอ่ เป็นไงสามเหลี่ยมคือดูแบบว่าแหลมคมอันตรายเพราะว่าอัตลักษณ์เขาใช่ไหมอัตลักษณ์เขามันคือความแข็งอ่ะเออมันมันคือความแบบมันต้องดูอันตรายนิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะเป็นตัวดีงั้นงั้นกูแบบใส่สามเหลี่ยมไม่ได้เลยไม่ใช่นะอ่ะคิริชิมะก็สามเหลี่ยมแต่ว่าอุปกรณ์บนร่างกายเขาอ่ะเป็นวงกลมเห็นไหมตรงไหล่เขาเป็นวงกลมสามเหลี่ยมบวกวงกลมก็กลายเป็นตัวดีได้อ่ะเป็นตัวที่แหลมคมอันตรายแต่ว่าเป็นมิตรอ่าเห็นไหมมาดูตัวตลกก็คือไอไอหัวม่วงนี่ชื่ออะไรวะจำจำชื่อมิเนตะเออมิเนตะเป็นมิตรเหมือนกันแต่ว่าเป็นมิตรยังไงเนี่ย character มันจะไปบอกอีกทีหนึ่งในส่วนต่างๆนะอ่าแต่ว่าอันนี้เรามาดูแค่ฟอร์มก่อนยังไม่ลงไปเรื่องสีนะดูแค่ฟอร์มก่อนฟอร์มเขาเนี่ยหัวก็กลมหน้าก็กลมตาก็กลมกางเกงก็กลมนะถุงมือรองเท้าเนี่ยมีปริมาตรที่เป็นวงกลมทั้งสิ้นอย่างน้อยๆตัวนี้เป็นมิตรและเป็นมิตรแต่ว่านิสัยดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันที่สีนะอ่าแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวดีที่เป็นมิตรนะคนก็จะสงสัยว่าเอ้ยผู้หญิงมันทำมันวงกลมหมดเลยอย่างนี้แปลว่ามันเป็นแค่ลายเส้นหรือเปล่าที่เขาจะวาดผู้หญิงวงกลมผู้ชายวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้ลองมาดูฝ่าย villain บ้างไหมอ่ะมาดู character design เขาเป็นไงเห็นชัดไหมโอเคแหละว่าเขาเนี่ยยังมีความวงกลมอยู่เพราะว่าโทกะเนี่ยก็คือเป็น feel แบบทีเล่นทีจริงใช่ไหมเป็นแบบว่ายังเป็นผู้หญิงอยู่ยัง character เขาไม่ได้อยากให้ดูว่าแบบตัวนี้คือร้ายจ๋าอันตรายจ๋าแต่อยากให้ดูว่าเฮ้ยน่ารักคนชอบได้เป็นความน่ารักแบบเด็กนักเรียนญี่ปุ่นน่ะน่ารักแต่ว่าอีนี่ร้ายนะดูจากอะไรได้บ้างความน่ารักของเขาเนี่ยไปอยู่ที่กรอบหน้าทรงผมที่กลมแต่ว่าดูผมเขาครับกลมแต่มัดไม่เป็นระเบียบมีแหลมคมออกมาอ่ะทำไมไม่เป็นกลมล้วนอ่ะมันสื่อถึงแง่ร้ายไงมันสื่อถึงความแหลมคมอ่ะแล้วดูอาวุธเขาแหลมไหมใช้มีดหน้าตาเป็นไงตาแหลมปากแหลมมันมีเหตุผลของมันว่าทำไมต้องออกแบบแบบนี้นะก็จะก็จะกลายเป็น character ที่วงกลมผสมสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมที่เป็นวายร้ายแต่ว่ากลมน่ารักให้คนชอบแบบเด็กนักเรียนญี่ปุ่นนะอืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่จริงแล้วลึกๆแล้วเนี่ยโทกะเนี่ยยังมีความแบบเป็นเด็กๆอ่ะบอกไม่ถูกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่นิสัยไม่ดีจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแค่เป็นคนที่หลงผิดอะไรเงี้ยเออใน character background เขาก็สื่อสารมาในเรื่องนี้นะสามเหลี่ยมอย่างที่บอกคาดเดาไม่ได้ใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่าโทกะคิดอะไรอยู่นะอ่ะเรามาดูคนอื่นบ้างดาบินะเห็นไหมทรงผมแหลมคมฮะมีรอยปาดตรงหน้าหน้าเป็นคนแหลมยาวแล้วสังเกตว่าตัวร้ายเนี่ยไม่มีอ้วนกลมเท่าไหร่นะซึ่งถ้าตัวร้ายที่เป็นอ้วนกลมเนี่ยก็จะมีเหตุผลของเขาว่าเขาเป็นตัวร้ายที่ยังอยากให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเป็นมิตรอยู่นะเอออ่ะมาดูออไมท์แต่ในขณะที่ตัวแทนแห่งสันติภาพเป็นไงอ่าตัวเหลี่ยมนะหนาบึกเลยอ่ามันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกซูเปอร์แมนแบทแมนอะไรพวกเนี้ยมันถึงต้องแบบตัวหนาตัวบึกตัวสี่เหลี่ยมเพราะมันเป็นฮีโร่ไงมันเลยต้องน่าเชื่อถือไอออไมก็เลยแบบว่าจะตัวเหลี่ยมมาเลยแต่ว่าไอตัวออไมเนี่ยมันก็จะมีแบบผมแหลมตาแหลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาจงใจออกแบบมาเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะอยากสื่อสารเรื่องแบบความลึกลับหรือเปล่าเพราะว่าความดั้งเดิมของออไมเนี่ยมันคือเป็นฮีโร่ที่น่าเชื่อถือแต่ว่าเขามีความลับอะไรบางอย่างอ่าก็เลยใส่สามเหลี่ยมเข้าไปตามร่างกายนะ character ที่เป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมประมาณนี้แล้วกันเนาะหลายๆคนก็จะสงสัยเอ้ยโทโดโรกิล่ะอะไรเงี้ยโทโดโรกิก็ตอนแรกเขาออกมาเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างจะไม่ดีใช่ไหมอ่าก็จะดูจากสายตาเขาตาเขาจะแหลมใช่ไหมแต่ว่าโครงหน้าหรือทรงผมโดยรวมเนี่ยก็ยังกลมเป็นคนดีแหละแต่ว่ามีความไม่ดีลึกๆในใจอ่าใช่ไหมในขณะที่บาคุโกคือกูแหลมมันเลยแต่นี่คือแบบว่ายังแบบกลมๆมนๆอยู่นะในขณะที่พี่น้องมันอ่ะไอ้ดาบีอ่ะก็คือจะแหลมเปี้ยวไปหมดเลยนะนี่คือการออกแบบที่ใช้รูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคร่าวๆโอเคแหละไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่ได้ชัดจ๋าขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่การ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนเด็กมากไงในหนังในอะไรพวกเนี้ย character เขาก็ใช้แบบนี้แหละวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่อมาคือเรื่อง silhouette silhouette ก็คือ shape form โดยรวมนะการออกแบบ character เนี่ย shape form โดยรวมต้องดูออกว่าเป็นใครแม้มันจะตัวเล็กนิดเดียวหรือแม้มันจะโดนถมดำเรามาลองดูกันนะไอโปเกมอนอ่ะตัวนี้เป็นตัวละครไหนอะไรอย่างนั้นอ่ะเอออย่างนั้นก็ใช่นะคือแม้คุณถมดำมาแล้วคุณก็ต้องรู้ว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรมันถึงจะเป็น character ที่ดีการออกแบบ character design ต้องทำนะอ่านี่ไงมาดูกันนะเขาเรียกอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วแต่มันคือการทำ silhouette แบบถมดำตัวละครอ่ะแล้วแยกให้ออกตัวไหนเป็นตัวไหนนะอันนี้ผม search ว่า character design silhouette นะแต่ไม่แน่ใจว่าที่จริงเขาเรียกว่าอะไรแถวหนึ่งเนี่ยคือเซตตัวละครหนึ่งนะอ่ะเราเราเรามาดูถ้ามันเป็นตัวละครจากเรื่องอะไรสักอย่างนึงอ่ะเราก็จะแยกได้ว่าเอ้ยตัวนี้ตัวอะไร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 ให้ฟอร์มมันแตกต่างกันตั้งแต่ตอนมันเป็นถมดำจิ๋วๆอย่างเงี้ยถ้าแบบนี้ยังแยกได้เนี่ยตอนเราเอามาขยายสเกลเนี่ยมันจะยิ่งชัดเจนขึ้นไอการออกแบบ character เนี่ยสมมุติว่าเราจะออกแบบเดกูเงี้ยเราไม่ใช่ว่าเราเริ่มวาดมาปุ๊บเฮ้ยเอาแบบนี้เลยไม่ใช่นะเราต้องลองจาก silhouette อย่างนี้ก่อนอะอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเนี่ยหมดนี่คือตัวละครเดียวกันการออกแบบเดกูก็เหมือนกันคือต้องวาดตำตำตำอย่างเงี้ยเดกูเนี่ยเป็นสิบตัวเลยว่ารูปทรงของเงาเนี่ยเอาแบบไหนดีตัวร้ายแบบไหนดีเอาไม้แบบไหนดีแล้วเราค่อยเลือกตัวที่มันโอเคแล้วมันแตกต่างกันมาอยู่ด้วยกันแล้วค่อยเอาฟอร์มดำๆเนี้ยไปขยายต่อให้รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงใน shape form แบบนี้อ่าสมมุติว่าข้างบนเนี่ยคือนางเอกใช่ไหมสมมตินะบรรทัดต่อมาตัวร้ายบรรทัดต่อมาพระเอกเออบรรทัดต่อมาเป็นตัวตลกอ่าใช่ไหมแล้วก็ดูก่อนเลยว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกยังไงสมมุติว่าเราเลือกว่าเอ้ยพระเอกเนี่ยไอตัวนี้ดีนะเนี่ยเห็นชัดดีว่าในมือเนี่ยมีปืนสองกระบอกแล้วก็มีหมวก แบบนี้อ่าแล้วก็ shape form โดยรวมเนี่ยดูไม่ได้แหลมคมอะไรมากตัวไหนดีที่จะเป็นวายร้ายที่แตกต่างกันชัดเจนอ่าเราก็ต้องไปเลือกนี้อ่าใช่ไหมเป็นวายร้ายปุ๊บสมมุติว่าเราเลือกเป็นเป็นนางมารนะแหลมๆแบบนี้แต่ว่าเราก็ต้องมาเลือกนางเอกสมมุติว่านางเอกเราเลือกแบบยืนอย่างนี้ยืนท่านี้ผอมเพรียวแหลมมาเลยเฮ้ยมันซ้ำกันว่ะอย่างนี้ตัวร้ายเราเปลี่ยนเป็นนี้ดีไหม devil ตัวสูงมีปีกใหญ่อ่าอะไรอย่างงี้ถูกไหมอ่าตัวตลกเขาเรียกว่าตัว sidekick นะเป็นตัวตัวละครเสริมอะไรเงี้ยอ่ามันก็คือมิเนตะนั่นเองนะ <laughs> ถ้าสำหรับเรื่อง My Hero นะมันคือมิเนตะนะตัวตลกอืมนะมันก็จะเลือกยังไงดีถ้าไม่ตัวเตี้ยไปเลยก็ตัวสูงไปเลยก็กลมไปเลยก็เล็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออตัวไอตัวแบบนี้ต้องมีทุกเรื่องนะถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องโดเรมอนก็คือโดเรมอนนั่นเอง <laughs> ต่อมาคือเรื่องของเส้นที่ใช้แต่เกี้ยเราเราพูดถึงแค่ shape form โดยรอบใช่ไหมเรามาดูลึกลงไปเรื่องของเส้นเส้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ดีศิลปะเนี่ยมันมีประกอบด้วยอะไรจุดเส้นรูปร่างรูปทรงอ่ามีสี่แบบใช่ไหมอ่านี่คือจุดใช่ไหมหนึ่งจุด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 ใช่ไหมนี่คือจุดใช่ไหม หรือจะเป็น จุด จุด จุดอย่างนี้ก็ได้นึกออกไหมหรือจะเป็นจุดสี่เหลี่ยมหลายๆอันอย่างนี้ก็จุดนะเออจุดเนี่ยไม่ได้หมายถึงต้องจิ้มจุดลงไปแต่ว่าเป็น shape form เล็กๆที่รวมกันมหาศาลจุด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 นะเส้นมีเส้นตั้งเส้นนอนเส้นหยึกหยักเส้นขดเส้นอะไรเส้นเอียงอ่ะประมาณนี้รูปร่างก็คือวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่เราคุยกันไปตะกี้นะอ่ะจุดเส้นรูปร่างรูปทรงรูปทรงเนี่ยคือปริมาตรนะทรงกระบอกใช่ไหมทรงรูบิก อันนี้เราจะมาดูเรื่องของจุดกับเส้นในตัวละคร My Hero บ้างแต่กี้เราเราดู silhouette โดยรอบเนี่ยกับ character โดยรวมเนี่ยเราดูเรื่องรูปร่างรูปทรงไปแล้วต่อมาเรามาดูจุดกับเส้นบ้างนะพระเอกนะอย่างที่บอกว่าเส้นผมโค้งอ่าหลังจากเราได้ character โดยรวมที่มันกลมมาแล้วเนี่ยเราจะเติมเส้นกับจุดลงไปยังไงได้บ้างเส้นผมที่โค้งก็ดูจะดูเป็นมิตรกว่าในขณะที่บาคุโกเส้นแหลมก็จะดูอันตรายกว่าเนี่ยตากลมจุดที่หน้าเพิ่มความเป็นกันเองถ้าเป็นตัวละครอื่นอ่ะดูหน้ากากบาคุโกมันก็มีใส่เป็นหน้ากากใช่ไหมในขณะที่หน้ากากบาคุโกเนี่ยมีเส้นแหลมออกมาอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือจุดนะกระดุมของอุรารากะเป็นกลมกลมกลมในขณะที่อิดะเนี่ยแทบจะไม่มีวงกลมเลยมีวงกลมก็เป็นแค่น็อตตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเส้นของเขาเนี่ยจะมีความเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเลยไหมมิเนตะจุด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 อ่าในขณะที่ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็นแหลมคมแต่เติมวงกลมไปแล้วแต่เขาอยากนำเสนอเรื่องความแหลมความแข็งมากกว่าเนี่ยลายบนตัวก็กลายเป็นแบบทำไมไม่เป็นเส้นพาดไปเลยแต่ทำไมถึงต้องเป็นหยักหยักหยักเขาแหลมคมไงพลังเขาอ่ะเอออ่ะมาดูลายเสื้อเดกุในขณะที่ลายบนเสื้อเดกุเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นเป็นกันเองเส้นเส้นแบบไม่อันตรายใช่ไหมแต่บาคุโกเป็นไงกูแหลมปืดเป็นกากบาทกลางเสื้อเลยกูร้ายนะอย่ามายุ่งกับกูงี้เป็นตัว X อย่างนี้เลยนะไออาวุธเขาเนี่ยก็เป็นวงกลมอันใหญ่ใช่ไหมลูกระเบิดเพราะที่จริงแล้วเขาไม่ได้ร้ายขนาดนั้นไงเออในขณะที่ถ้าเป็นพวกฝั่งตัวร้ายที่เป็นตัวร้ายจ๋าๆอะไรแบบนี้จะหาไม่ได้เลยนะสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครใน My Hero กันก็คือเรื่องของสีนะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิด part วงจรสีไว้ข้างๆสิ่งนี้คือวงจรสี นะมันเริ่มจากอะไรเริ่มจากตอนแรกเนี่ยมีสีแท้คือมีแดงน้ำเงินเหลืองนะเรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งนะสีพวกนี้มักจะเอามาเป็นตัวละครเอกแต่ไม่เสมอไปนะ character มันมัน develop มาจนถึงยุคนี้ไอ้พวกนี้มันก็คือจะง่ายไปนะแต่ว่าเราลองไปดูงานเก่าๆซูเปอร์แมนอ่าเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมเออสีแดงใช่ไหมตัวละครเซนไตตัวพระเอกต้องเป็นใครต้องเป็นสีแดงใช่ไหมหรือแบบไอ้พวกเรนเจอร์ที่มันเหลือแค่สามสีอ่ะมันก็จะเป็นแดงเหลืองน้ำเงินนะเพราะมันเป็นสีขั้นที่หนึ่ง The Flag ใช่ไหมสีแดงเออมันจะเด่นมันจะง่ายอะไรเงี้ยหรือแบรนด์สินค้าที่เออเป็นแบรนด์ดังๆมาตั้งแต่สมัยอดีตอ่ะมันก็ไม่พ้นสามสีนี้หรอกนะเมื่อสีขั้นที่หนึ่งผสมกันเนี่ยจะได้สีขั้นที่สองน้ำเงินผสมเหลืองได้เขียวนะน้ำเงินผสมแดงได้ม่วงแดงผสมเหลืองได้ได้ส้มพอได้สีขั้นที่สองมาแล้วเนี่ยเอาขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สองมาบวกกันจะได้สีขั้นที่สามอีกเช่นน้ำเงินผสมเขียวได้เขียวน้ำเงินเขียวผสมเหลืองได้เขียวเหลืองส้มผสมเหลืองได้แบบสีไข่ไก่อะความมากน้อยตรงนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเออเราเราอยากจะให้อะไรเด่นกว่าเช่นน้ำเงินผสมเหลืองเนี่ยได้เขียวใช่ไหมแต่ว่าเขียวไปผสมกับเหลืองเนี่ยเราจะเรียกเขียวเหลืองหรือเหลืองเขียวอ่ะก็อยู่ที่ว่าอะไรเยอะกว่าและอะไรเด่นออกมามากกว่านะโอเคตัวละครในยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้สี ขั้น ขั้นที่สองกันเพราะมันก็คือจะไม่เชยจนเกินไปในขณะที่ออไมเนี่ยอ่าเป็นฮีโร่ยุคเก่าใช้สีอะไรน้ำเงินเหลืองแดงไหมล้วนๆเลยสีขั้นที่หนึ่งล้วนๆแล้วตัวแทนยุคสมัยใหม่ล่ะก็คือพระเอกของเราสีอะไรสีขั้นที่สองสีเขียวไหมอ่ามันแค่สีเรื่องนี้ก็บ่งบอกแล้วว่าเอ้ยใครมาก่อนใครมาหลังเรามาแยกโทนกันหน่อยว่าทำไมต้องเป็นเขียวน้ำเงินไม่ไปไม่ไปเป็นเขียวเหลืองล่ะสีวงจรสีเนี่ยจะแบ่งเป็นวรรณะร้อนและวรรณะเย็นนะซีกเนี้ยก็คือวรรณะร้อนนะ hot ใช่ไหมอีกซีกหนึ่งเป็น cool ก็เป็นวรรณะเย็นมันส่งผลเหมือนวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตเราเหมือนกันประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ยทำให้คนมีความรู้สึกกับสีเหล่านี้สีแดงร้อนใช่ไหมเออรู้สึกไงกับร้อนอ่ามันมันก็คือแบบร้อนแรงสู้แสบสนุกสนานอะไรเงี้ยในขณะที่มาทางวรรณะเย็นน้ำเงินเขียวไงน้ำเงินยังไงแบบว่าอบอุ่นหนาวนะเพราะว่าอะไรเพราะเราเจอน้ำแข็งเราเจอฤดูหนาวเราเจอปากม่วงตอนตอนเราหนาวอะไรเงี้ยอ่าเห็นไหมวรรณะเย็นสีเขียวไงเจอธรรมชาติแล้วรู้สึกไงเรารู้สึกร่มเย็นรู้สึกเป็นสุขอย่างเงี้ยมันก็จะให้คนละอารมณ์กันแบบพุ่งพล่านกับสงบนิ่งอ่านะสองฝั่งนี้แล้วทำไมเดกุถึงเป็นเขียวที่ไม่ใช่เขียวเหลืองแต่เป็นเขียวน้ำเงินล่ะเพราะว่า character เขาเนี่ยไม่ใช่คนสดใสร่าเริงเอ๊ะอย่างนี้แต่เขาเป็นคนดีที่ค่อนข้างจะเป็นคนเรียบร้อยไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ใช่แบบพุ่งพล่านแบบนารูโตะก็เลยเป็นสีส้มใช่ไหมโกคูเอ๊ะเป็นสีส้มลูฟี่สีแดงสดใสใช่ไหมในขณะที่เดกุเนี่ยเขาเป็นเด็กเนิร์ดเขาเป็นเด็กเรียบร้อยแต่ว่าเป็นตัวดีก็เลยเป็นสีเขียวน้ำเงินแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนอกจากวันนั้นร้อนวันนั้นเย็นเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าสีคู่ตรงข้ามสีคู่ตรงข้ามเนี่ยมันจะทำให้ character โดดเด่นมากยิ่งขึ้นเราจะยิงทะแยงเส้นไปอย่างนี้ในวันนะร้อนวันนะเย็นถ้าเราใช้สีเดียวไปเลยก็ได้แต่มันก็จะแอบน่าเบื่อนะเอาไม้เนี่ยคือเป็นเป็นสีแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยทฤษฎีแบบนี้เอาไปใช้ได้อีกนะอ่าเราเราลองเลื่อนไปสามเหลี่ยมโซนอื่นเช่น ส้มเขียวม่วงอันนี้ก็อาจจะได้อีกตัวละครหนึ่งกูไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอ่าแต่มันก็อาจจะมีนะน้ำเงินเหลืองแดงนะเป็น character แบบมีความเชยนะเป็นยุคแรกอะไรเงี้ยเอออ่ะสีคู่ตรงข้ามมั่งม่วงคู่กับเหลืองแดงคู่กับเขียวน้ำเงินคู่กับส้มเป็นต้นนะเราลองมานึกนึกดูโกคูใส่ชุดสีอะไรส้มน้ำเงินอ่าเห็นไหมอาราเล่ยุคใหม่ที่มันจะใส่เสื้อม่วงหมวกเหลืองนะโทริโกะก็เหมือนกันนะโทริโกะก็เป็นส้มน้ำเงินเหมือนกันอ่ะเรามาดูความหมายของแต่ละสีกันบ้างนะเอออันเนี้ยวันนะร้อนวันนะเย็นไปแล้วสีแดงอ่ะร้อนแรงใช่ไหมสีส้มสดใสสนุกสนานแปลกใหม่อะไรเงี้ยเออสีเหลืองเนี่ยก็คือแบบสดใสซาบซ่านไปเลยนะสีเขียวคือแบบร่มเย็นใช่ไหมสีน้ำเงินเนี่ยหนาวหดหู่หรืออะไรก็ได้ม่วงเนี่ยคือเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมอ่ะทฤษฎีที่เราบอกเนี่ยมันก็คือสีขั้นที่หนึ่งใช้แบบสามเหลี่ยมก็ได้หรือใช้แบบคู่ตรงข้ามก็ได้หรือใช้แบบ monotone ก็ได้ไล่ไปเฉดเดียวเลยเหลืองไปส้มเงี้ยแดงไปม่วงเงี้ยอ่ะเป็นเฉดเดียวไปเลยก็ได้นะอ่ะเรามาดูตัวละครเรื่อง My Hero กันเดกุเนี่ยเขียวแดงสีคู่ตรงข้ามเขียวแดงอ่าเห็นไหมสีเขียวคือความร่มเย็นเป็นสุขสีแดงคือความสดใสร้อนแรงต่อสู้ใช่ไหมเราจะเอาแดงเด่นเดกุก็จะเป็นคนที่แบบ แต่ว่ามีความสงบเสงี่ยมอยู่ในตัวใช่ไหมสีเขียวแต่เขาเลือกสีเขียวมาเป็นสีเด่นเพราะว่าเดกุเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็มีสีแดงตามร่างกายนิดหน่อยเพราะว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยแต่เขาสู้นะเว้ยอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เลยเติมแดงเข้าไปหน่อยอ่าบาคุโกเหมือนกันแดงเขียวนะแต่ว่าบาคุโกเนี่ยจะออกมาในโทนแบบแดงออกส้มหน่อยอาจจะเป็นประมาณส้มเขียวก็จะเป็นช่องถัดนิดนึงบางทีมันถัดสลับมาได้นิดนึงเพื่อความแบบสดใหม่นะมันอาจจะไม่ได้แบบตรงเปี้ยงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะแบบมีความใกล้เคียงอ่ะซึ่งบางทีแล้วเขาเอาให้บาคุโกไม่ใช่ส้มน้ำเงินเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่ามันแย่งเด่นหรือเปล่านะมันอาจจะแบบอยากให้ตัวพระเอกเนี่ยเด่นกว่าก็เลยแบบว่าเฮ้ยมาส้มเขียวเลี้ยวมานิดนึงอย่างงี้ในขณะที่มิเนตะเนี่ยไม่มีใครมาแย่งเขาในใน part ของเขาที่เป็นตัวเจ้าเล่ห์แล้วก็แบบว่าลามกจกเปรตอะไรเงี้ยสามเหลี่ยมในฟอร์มสามเหลี่ยมเนี่ยคือความเจ้าเล่ห์ชั่วร้ายใช่ไหมแต่มิเนตะเนี่ยเป็นตัวดีเป็นตัวตลกที่มีความเจ้าเล่ห์นิสัยทะลึ่งตึงตังสีเด่นเขาเลยกลายเป็นสีม่วงแต่ว่าเป็นคนดีสดใสร่าเริงนะเลยเติมสีเหลืองเข้ามาหน่อยในสำหรับมิเนตะนะในขณะที่อีดะน้ำเงินเหลืองใช่ไหมตัวละครรองหน่อยเออสีน้ำเงินก็คือความหนาวเย็นความสุขุมเยือกเย็นใช่ไหมเอออีดะควรจะเป็นสีน้ำเงินซึ่งเรามาลองสังเกตว่าตัวละครที่ค่อนข้างมีความเถนตรงเนี่ยมักจะใช้สีที่เป็นสีแท้นะอะเดกุเป็นเขียวใช่ไหมก็เขาเป็นคนเรียบร้อยแต่ไม่ได้สื่อสารเรื่องความเถนตรงขนาดนั้นในขณะที่ออไม้เนี่ยซัดไปเลยสีแท้หมดเลยโทโดโรกิเนี่ยก็เป็นน้ำเงินแดงโทโดโรกิเป็นคนแถนตรงไหมก็ค่อนข้างแบบซื่อตรงนะต่อมาอันเนี้ยมันคือแม่สีที่เป็นสีตรงข้ามใช่ไหมแต่ว่าสีเนี่ยสามารถผสมเข้มและอ่อนได้นะผสมขาวและดำได้บวกไปทางเข้มเนี่ยสีมันจะตุ่นใช่ไหมจะดูเลวร้ายใช่ไหมดำบวกไปทางขาวก็จะดูพาสเทลอะน่ารักอะไรเงี้ยอูรารากะก็คือแดงที่เจือขาวเลยกลายเป็นชมพูอ่ะเพราะ character เขาแบบสดใสน่ารักในขณะที่ฝ่าย villain เรามาดูกันว่าฝ่าย villain เนี่ยมีสีแท้บ้างไหมอ่ะเราเราลองดูคนร้ายอ่ะโทกะใช่ไหมแดงก็เป็นแดงที่แบบว่าโดนเจือมาเหลืองก็เป็นเหลืองที่โดนเจือมาจะดูตุ่นๆใช่ไหมโดนเจือสีเทามาดูมีความไม่สดใสเท่าอ่ะทำไมไม่เหลืองแบบมิเนตะไปเลยทำไมไม่แดงแบบคิริชิมะไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเพราะว่าเขาเป็นตัวร้ายนะดาบิไหมอ่าดาบิคือสีอะไรดาบิเนี่ยคือสีโทนน้ำเงินใช่ไหมน้ำเงินแดงเหมือนโทโดโรกิเลยแต่ว่าแดงของเขาเนี่ยตุ่นมาจนเป็นม่วงแล้วน้ำเงินเนี่ยก็ตุ่นมาจนเป็นม่วงเหมือนกันจะอยู่โทนแถบๆนี้อ่าสื่อถึงพลังเขาได้ดีด้วยนะเพราะเขาเป็นไฟที่เป็นไฟเย็นใช่ไหมเออก็เลยแบบจะมีความร้อนแรงแบบตุ่นๆอ่ะเรามาดูวายร้ายกันบ้างนะอ่ะมีสีคู่ตรงข้ามอะไรบ้างทไวส่วนร่างกายโดยรวมเนี่ยก็คือจะเป็นขาวเทาดำใช่ไหมเออแต่ว่าเขามีสีคู่สีคือเขียวแดงสีคู่สีเดียวกันกับเดกุนะเพราะว่าที่จริงแล้วลึกๆแล้วเขาเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรแต่ว่าเขียวแดงของเขาแม่งตุ่นต่อมาไอ้นี่ชื่อที่อะไรไม่รู้ใช้ลูกแก้วคู่สีเดียวบาคุโกเลยส้มเขียวแต่ว่าเป็นส้มเขียวที่ตุ่นๆนะอ่าเป็นตัวร้ายอ่า
เฮ้ย มีอะไรจะบอก BAN GU ENG เปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะ ชื่อแก๊งว่าซ่องสุมหลังบ้าน ค่าเข้าแก๊งแค่ ห้าสิบ บาท ใครเข้าแก๊งแล้วเนี่ย เราจะมาพูดคุยถกเถียงประเด็นร้อนเกี่ยวกับเรื่องดราม่าในโซเชียลมีเดียทุกกลางเดือนและสิ้นเดือนคุยกันแบบลับๆนะ เออ และถ้าใครอยากเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย ก็เปิด Super Thanks ให้แล้ว อย่าลืมนะ เรามีนัดกันทุกกลางเดือนและสิ้นเดือน เฮียคนมากคนมาก